ขวาหน่อย
ทำไมเรามีเราสองคนวะ
เออ
เล่นเลยยิง
เล่นมึงเซตสี่เนี่ยไอ้นาว
ยิงไปนี่ไงมาแล้ว
ไม่ได้เล่นไปก่อนพี่เล่นไปก่อนเล่นไปก่อน
เฮ้ยเฮียโดนได้ไงวะสัตว์ โอ้โหด้วยเหรอมุมนี้ ผมคิดว่ามันจะไม่โดนนะ อุ้ย เย็ดแม่เอ้ยเฮียนั่นมาช่วยอีกพ่อมตาย ไม่น่าเปรี้ยวเยี่ยวลาดเลยสัตว์
มันตายห้าจริงเปล่ากูขอดู overlay นะไม่ใช่
อุ้ยเย็ดแม่ตัดเลยสัตว์ แล้วไม่น่าใช่ของแม่งด้วย
เล่นหน่อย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 
รู้แจวนะ
มันลั่งแล้วไอคิวมันลั่งแล้ว บอกเร่งหน่อยเร่งหน่อย
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
สวยครับกายสวยครับ
ตายอีกหนึ่งตายอีกหนึ่ง
สวยครับ
สวยตายอีกหนึ่ง
เฮ้ย
ตายอีกหนึ่ง
เย็ดแม่แล้วเหี้ยชุดอ้อยมาได้ไงเนี่ย
สวยสวยกาย
มักเป่าอะไรมักเป่าอะไรเดี๋ยวฝากของ
ไม่มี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 
อามักเป่าอามักมาโอนรถหน่อยดิ
เย็ดแม่ของเพื่อน หัวขาด ขอบคุณครับพี่
เฮ้ยรูปเดิมยังไม่
โอ้ยยังไม่น่าทำอย่างนี้เลยไอ้เหี้ยเออต้องปีน เพื่อนตายเต็มเลยเพื่อนตายเลนนอกหมดเลย อุ้ยโอ้ยอย่าเด้อ
แล้วเพื่อนเล่นตรงกลางทำที่อะไรนะ
ผมเอาเพื่อนก่อน
เพื่อนกลับมาเพื่อนกลับมาที่ต้องเล่นตรงนั้น
ไม่กลับมาเล่นรวมกัน
ไม่ได้กลับไม่ได้มันตายแอน
ตายอะพี่พุ่งมันสิเล่นอยู่เนี่ย
มันไม่ให้กูไปไงไอ้พวกเฮียเนี่ยมันตามตีหลังกูเนี่ย ให้กูไปที่ไหนล่ะไอ้พวกเฮียเนี่ย แม่งดึงเกงในกูจัดเลยถ้ากูไปกูตายแม่งตีเงากูอีก
ไหวนะไหวนะไหวนะเสียงหายพี่ในมอเป็นไงบ้าง
ข้างนอกอย่างนี้ต้องแหลม
ต้องไปเล่นข้างในก่อน
โอ้
ตาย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 
มันยืนบล็อกอะไรมันบล็อกตีศพไปดิ สีแดงมาโอ้ย ไอ้หน้าเหี้ยเอ้ย
เปิดเลย
ตีไหนอะอ๋อ กูเอาให้ ไม่ยัดตัดเลย โอ้โห ภาพล้ำเลยไอ้เฮียกูคิดว่าไม่เมกูแล้วเมื่อกี้กูคิดว่ามันจะไม่อนิเมะนะ เฮียตัดอ้อยไม่อ้าวเฮียโดนมึงเฉยเลย โอ้โหเย็ดแม่แล้วโดนกูจากอะไรนี่
นะยูเคมานะ
โอ้โห เต็มทำอะไรเต็มเต็ม เฮ้ยต้องรอสิ่งกูเลยวะ รอสิ่งผมเลยอะ แต่ว่าออกท่าผมแม่งสิ่งใส่เลยอะ ไอ้เหี้ย
ขอโทษเอ้ยไอ้ทิศกูขอคนนี้กูขอ
เฮ้ยไอ้แม่เย็ดเลย ใครไม่ขัดกูไอ้สัตว์ ครับป๋า
แต่โจ พี่นุ่มขับนะพี่นุ่ม นุ่มจอดก่อนพี่นุ่ม
รุ่นไหนดีโหล
ไม่ไปกูไป
ไปแล้วกูโดนละเมด โอ้ยเฮียสะดุดเฮียอะไรวะก็หินมั้ง แหมไม่กล้าเปิด
เอาเพื่อนหน่อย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 
ไม่กล้าตีกูตีเอง กล้าตีกูตีเองเย็ดแม่ ของใครเนี่ยเย็ดแม่ พวกมันก็ไม่อยู่กับกูนี่
อย่าเลย
เก็บเพื่อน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 
พี่เฉิน
ใครตีกูเนี่ย เย็ดแม่เอาตัวกูติดเข้ามาได้
สวยอะไรมันตาย
ไปตรงนู้นหน่อยตรงนี้ไม่มีเพื่อนตรงนี้ไม่มีเพื่อนไปตรงนู้นหน่อยตรงนี้ไม่มีเพื่อน
มารับเลยรับเลย รับครับเข้าไปรับ เพื่อนตายนะ
เอาเพื่อนด้วยเอาเพื่อนด้วย
ของใครเนี่ยเย็ดแม่ดอกเนี้ย โอ้โห
โบอีกนะครับ
โบอีกแล้วครับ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  หมดสดหมดอย่างเดียวไม่สนไม่ปั๊มยาด้วยจะปวดไม่อย่างเดียวแล้วกูเริ่มอยากเล่นละ มาเขาบอกกู
อันไปดูดีใช่ไหม
ใช่ใช่พี่ใช่
เฮ้ยเหลือขอบสนามท็อป 10 วันนี้น่าชุบอยู่
ของใครเนี่ยเจ็บแม่เขาก็ไม่ได้ตีเหี้ยตายได้ยังไงเนี่ย
ชุบหน่อย
อย่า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 
ชุบหน่อย
ไอ้สัตว์เรื่อง
เก็บโต๊ะหน่อยเก็บโต๊ะหน่อย
ถีบให้ถีบให้ถีบให้พี่ดิษพี่ดิษ
พี่ฉีดชุบหน่อยไล่ชุบหน่อย
ตามหัวเฉียวไปหน่อยตามหัวเฉียวไปหน่อยในพุ่มตรง
โอ้ยเหี้ยเอาใครเนี่ยไอ้สัตว์ มา3-3มา
ไปดิ
ได้ค่ะ
แล้วถ้านอนฝันร้ายอย่ามาขอแบบเอ้ยพี่ขออีกทีได้ไหมหนูไม่ได้ตั้งใจหนูขออีกทีได้ไหม
วันนี้หนูไม่ออกหักแล้ว
จ้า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 
โอ้ย
พวกมาดิเริ่มหงุดหงิดแล้วมา
นี่เลยอะมา
เริ่มโมโหแล้ว ใช่ไปไหนเบ
เขาตีกันเอง
ไหวชุบ
เอาพี่เฉินเกิดได้ไง
เอาเป็นคนชุบ
เขาเกิดได้ไงคุณลุงเกิดได้ไงคะ
น่าจะเทวดามั้ง เฮ้ยโอ้โหกูตายได้จะตีกูอีกไอ้เหี้ยบ้าปะเนี่ย
อ้าว
เออ
เหมือนเมื่อกี้เขาโกงเกิดมาแล้วอ้าวสลบไปแล้วเหรอขอโทษด้วยนะคะ
เฮ้ยเหี้ยกูเกิดมึงก็ตีมึงบ้าป่ะมึงจะไปเสี้ยตีมาจากไหนเนี่ย กูงงมากไม่เอาอย่างนี้อ่อนให้1-0มาอ่อนให้1-0มาจบจบมารำคาญแล้วมา
เมื่อกี้คือแบบ
ตายหนึ่ง อุ้ยโอ้แถบอย่างนี้กูไอ้แบงค์เอ้ย
ขอเอารถหน่อยได้ไหมครับ
เชิญครับ
โอ้ย
เย้
แม่งเอ้ยสกอร์คล้ายๆเดิมอีกแล้วมั้งไม่ไหวก็ยอมเถอะเว้ย
โอ้ชนะเพราะว่า
ไปลงแต่ไฮไลท์แบบโอ้ย
มันไม่ควร
ไปลงไฮไลท์แบบโอ้ยกากกากำกำมันจะไหวเลยจิกาเบล โอ้ย เสียงไม้นี่ฟังเสียงไม้นะฟังเสียงไม้นะ
เอาอุ้มได้สองคนเลยเอา
ฟังเสียงไม้นะ
กลิ่นเสียงไม้เหม็นจัง
สกอร์เท่าไหร่เนี่ย
เบ เอาเลยไหมจ้าจิกาเบล
Come on come on baby
ขอบคุณมากครับน้องทิศ เฮ้ยโอ้โหเฮียทิศ
พี่เฉินครับ
โอ้โหเฮ้ยทิศที่ได้ชนะอีกเหรอ โอ้ยตายแล้วตาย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 โอ้ยโอ้ยอย่าสั่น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  อย่าสั่นปวดหัวอย่าสั่นอย่าสั่นพอแล้ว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 3-1แล้วพอแล้วพี่ปวดหัวพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
มุมอะไรครับมุมทะแยงมุมไหน
ค่ะอีกรอบนึงค่ะ
อุ้ยถ้างี้ไม่เอางี้เจอเบลตีบนโคเคนไหมตีไปตีบนโคเคนเลยไหมมันน่าจะยากไปนะมุมนี้มันอาจจะไม่ได้บนโคเคนไหม
วัดชนะเลยนะคะถ้าชนะถ้าจริงชนะรอบนี้คือชนะเลย
มัน3-1แล้วสิมัน3-1แล้วสิ
ไม่ค่ะไม่สนถ้ารอบนี้ชนะคือชนะค่ะ
แต่มัน3-1แล้วนะ
ไม่สนค่ะอันนี้คือว่าชนะค่ะคุณเฉิน
โอเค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 เอาเป็นอย่างนั้นสรุปคือเล่นมากระสุนเปล่าเขาบอกแพ้คือแพ้เลยเล่นมากระสุนเปล่า อุ้ย เชี่ยอะไรยัดแม่ดื้อไปหน่อยอุ้ย
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ
อะไรเดี๋ยวมาได้แค่นี้เหรอวะ ช็อตสุดท้ายใครชนะสุดท้ายใครวิ่ง
โอเคสบายใจนะเออเราแพ้แล้วแพ้แล้วแพ้แล้วโอ้ยเซ็งจังเลย โอ้เซ็งว่าแพ้
เล่นนะคะถ้าเล่นแบบนี้จะไม่ให้ใส่สีดำด้วยแล้วนะคะ
โอ้เซ็งว่าแพ้โอ้เซ็งว่าแพ้
ใส่สีดำด้วยแล้วนะคะ
โอ้เซ็งว่าทีละแพ้นะเว้ย
แพ้